ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ MatoTV นะครับวันนี้ก็อยู่ผมซาเดงซึ่งวันนี้นะผมจะมาสอนทุกท่านนะผมทำหน้ากากคุ้มภัยจากอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะ หน้ากากตัวนี้นะผมก็เป็นหน้ากากของเพื่อนกิยูนั่นก็คือ อบ ชื่ออะไร sabito sabito แหมลืม <laughs> นะหน้ากากนี้ผมก็จะมีความแตกต่างกันกับหน้ากากของทันจิโร่เนาะ หน้ากากของซาบิโตะนะผมจะมีเอกลักษณ์เด่นเลยก็คือจะเป็นรอยแผลเป็นตรงนี้มันจะเป็นแผลเป็นเดียวกันกับใบหน้าของซาบิโตะเนาะ อันนี้คือหน้ากากทันจิโร่อันเก่าของผมนะซึ่งผมดูแล้วมันแบบ เพราะฉะนั้นผมเลยได้ทำการเขียน pattern ขึ้นมาใหม่ก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้มีความดูดีมากกว่าตัวนี้นะฮะเห็นไหมแตกต่างเนาะ เห็นไหม ซึ่งตัวนี้ก็สามารถมองเห็นได้นะว่าตรงนี้มันเป็นผ้าดำบางไว้ เนี่ยเห็นไหมอันนี้สวยกว่าเนาะโอเคแล้วผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย เย้ โอเคนะผมอันดับแรกนะก็ให้เรานะผมไปลบ pattern ที่ผมให้ไว้ก็จะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้นะผมก็ ให้ทุกท่านนะไปดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นออกมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการตัดแบบที่อยู่ ที่ใน pattern ที่ผมให้ไว้เนี่ยออกมานะผมซึ่งมันจะเป็นแค่ฝั่งเดียวนะ เป็นฝั่งเดียวหลังจากนั้นนะผมให้เราทำการเนี่ย ยังไงอะก็คือการ เล่าแบบ pattern ที่ผมให้ไว้ลงไปในกล่องกระดาษนะ หลังจากที่เราลอก แบบเสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้ตามแต่สะดวกตัดออกมา ซึ่งอย่าลืมข้อนี้นะผมให้เราทำ2ชิ้นนะต่อ1อันก็คือจะเป็นซ้ายขวา โอเคหลังจากที่เราทำการตัดออกมาแล้วก็ได้มาเป็นประมาณนี้ ซึ่งหลังจากนั้นนะเราก็มันเข้าด้วยกันด้วย ปืนกาวหรือว่ากาวร้อนนั่นแหละนะแล้วแต่สะดวกหาในได้ก็ใช้นั่นไปแหละ นะฮะหลังจากที่เราเนี่ย ได้ติดสับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็ต้องมาทำเปเปอร์มาเช่กัน การทำเปเปอร์มาเช่ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือการ ผสมกาว1ส่วนผสมน้ำ1ส่วนเนาะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะ แล้วหลังจากนั้นให้เราเอากาวที่ได้เนี่ยมาทาลงบนแม่แบบ แล้วเราก็ค่อยแบบฉีกกระดาษนะ แล้วก็แปะทากาวแปะทากาวไปทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่า มันจะทั่วหน้ากากของเรานะ โอเคนะหลังจากที่เราทำเปเปอร์มาเช่เสร็จแล้วเราก็รอให้มันแห้ง สักหน่อย หลังจากที่มันแห้งเสร็จแล้วให้เราทำการเอา ปูนปลาสเตอร์นะผมปูนปลาสเตอร์ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเขียนแหละคิดว่าใช่ไหม นะให้เราเอาปูนปลาสเตอร์มาผสมกับน้ำแล้วก็ผสมกาว ด้วยเพราะมันจะช่วยชะลอแบบ ไม่ให้แบบปูนปลาสเตอร์มันแบบแข็งเร็วเกินไปมัน ทำให้เราแบบมีเวลาเพิ่มที่เราจะทำการเกลี่ยบนหน้ากากของเราเนี่ย มีความแบบ ดูเรียบดูแบบไม่หยาบนะ หลังจากที่เราทำในส่วนตรงนี้เสร็จแล้วก็ อย่าลืมเก็บนะว่าตรงไหนมันยังเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ หลังจากนั้นนะให้เรารอจนมันแห้งเราก็ใช้กระดาษทรายเนี่ย ขัดตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ
เกือบลืมไปขั้นตอนการทำตานะก็คือให้เราเนี่ยเอาผ้าดำบางนะผม มาติดเข้ากับด้านในของหน้ากากนะครับ ก็สามารถลองไปหากันดูนะสำหรับผ้าดำบางนะครับ มาในส่วนของดวงตาด้านในนะผมก็คือผมจะ ตัดกระดาษนะสีขาวนี่แหละเป็น วงกลมนะผมเพื่อที่จะทำตาชั้นในเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกขั้นตอนนี้นะฮะก็ตามในคลิปเลย แล้วเราก็จะใช้กาวร้อนนะผมเป็นตัวติดเข้าไป แค่นั้นแหละ
โอเคนะหลังจากที่เราทำการขัด หน้ากากมาเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ใครหลายๆคนอาจจะชอบก็คือขั้นตอนการลงสี ซึ่งหน้ากากของซาบิโตะนะผมก็สามารถใช้ไปทำหน้ากากของคนอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากทันจิโร่หน้ากากของกิยูหน้ากากของ ใครวะอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงจำชื่อไม่ได้ก็ขออภัยด้วยกันเรื่องนี้ลืม <laughs> จำได้แค่3คนนี่แหละ นะหรือว่าใครที่อยากจะระบายเป็นสีของ ตัวเองเลยก็ได้นะแต่งเป็นของแบบของตัวเองอ่ะ ขั้นตอนนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ จ้างก็เสร็จแล้วนะสำหรับหน้ากาก sabito ใช่ไหม ลองลืมหน้ากากของ sabito เนาะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้สำหรับใครนะที่ทำเสร็จแล้วหรือว่าอยากจะอวดให้ผมดูก็สามารถเข้ามาส่ง รูปหน้ากากตัวเองได้ที่Facebook Fanpage MatoTV นะหรือว่าจะเป็น LINE ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้น LINE ผมไว้ให้โอเคตรงนี้นะโอเค สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างนี้ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสายโยนะนะครับบ๊ายบาย